ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร ก่อนที่คณะเจ้าภาพผู้มีบุญจะได้ร่วมกันถวายพวงมาลัยมะลิ และจุดประทีปบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นเป็นพิธีปิดทองดวงแก้วบรมจักรพรรดิ และพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรจันเพ็งกวงวัน และกัลยาณมิตรอรินรัชนีใจปิ่น เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายยานพาหนะ โดยกัลยาณมิตรกนกลักษณ์ทองกัญญา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับทางวัดพระธรรมกายประเทศไทย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้มอบผ้าไตรกฐิน พร้อมแจ้งข่าวบุญ และนำอธิษฐานจิตผ้าไตรกฐิน ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมทุกท่านต่างปลื้มปิติที่มีโอกาสได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ